<laughs> ตาแกล้งเขาค่ะ เอ๊ะ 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 อืม อืม เอาเวียนหัวไหมล่ะเธอ เอา หนึ่งนาทีได้อะไรมั่ง ได้มารวยงง อยากออกข้างนอกไหม หนึ่งนาทีได้อะไรบ้าง แอบใต้เก้าอี้อ่ะ ไปอีกแล้ว จะไปไหนนักหนาเธอ อืม อืมมันหน้ามันเคี้ยว มันเคี้ยวได้ปะ หืม เอาให้คันคัน คันโอ้ย ดูแมวตกเตียงไหมคะดูแมวตกเตียงไหมดูแมวตกเตียงไหมอืมเอาเอาเอาตกจริงงั้นน่ะเอาเอาเอา ตะเกียกตะกาย เออ เอา ทำไมคันล่ะ ฮะ ทำไมคันล่ะคันตรงโน้นตรงนี้อะไร หืม <laughs> หอบทำไมอะดูอ้าปากโอ้ยสงสารจุงเบย เป็นอะไร มันไม่ได้ร้อนขนาดนั้นเธอ แหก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  เมื่อคืนฝนมันตกค่ะตาหนาวนะ มารวยเขาก็ อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ตาก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่า เมื่อคืนมันเหนื่อยนะคะตาก็เลยนอนแบบไม่รู้เรื่อง แต่รู้สึกว่ามันร้อนก็เลยเปิดแอร์แล้วก็พอหนาวก็จะเอาผ้านวมมาห่มที่ไหนได้ค่ะมารวมมารวยแย่งผ้าห่มไปหมด นอนทับผ้าห่ม จะไปไหนของเธออ่ะ อ่ะ อ่ะงัดประตู อย่านะ ตีนะ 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 ตี ดุเขาค่ะไม่ได้ตีจริง ก็ตีบ้างเหมือนกันนะแบบตอนที่เขาดื้อจริงๆอะ วันที่เขา ขึ้นไปเหยียบบนลัง ถ้วยนะคะแล้วมันหล่นลงมาแตกหมดเลยเนาะ ก็โดนนะคะไม่ใช่ว่าไม่โดนก็คือเอาให้เขารู้ว่าทำแบบเนี้ยไม่ได้ ผิด นะคะแต่ก็ไม่ได้ตีแรงเลยแค่แบบว่าทำให้เขาตกใจอะเหมือนแบบอุ๊ยฉันไม่ควรทำอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็เสียงดังๆไปนะคะ แบบ หยุดนะ อะไรอย่างเงี้ย หยุดนะเจ้าโจรใจสาม หยุดนะมารวยจอมกัด งับ งับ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 ช่างกัดจริงๆดูอาปาก อืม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  โอ้ยดู อ่ะงงสิงงงง งงงงไอ้ งงไม่จริงนี่หว่า อืมอืม เมื่อคืนตาไม่สบายนะ ก็เลยไม่ได้เล่นกับเขานะคะ เขาก็มานอนจ้องไม้ตกแมว หนูเป็นไรล่ะลูก ทำไมอ้าปากเงี้ย เครียดหรอ อืม เครียดหรอ เครียดปะ เครียดปะ อ๋อ วิธีคลายเครียดเป็นอย่างเงี้ยหรอ หรอ อืม นี่คือวิธีคลายเครียดของรวยปะ ใช่ไหม อือหือ กัด โอ้ย โอ้โห แม่น อื้อหือ ดู กัด ฉันก็มืดซะ มองไม่เห็นรอยแมวกัดเลย อืม <laughs> สุดแสบ ไปไหน จะไปไหน จะไปไหน อืม โอ๊ย โอ๊ย อย่า ชอบกัดเท้า ไอ้นี่ ถอนหายใจ แอะแอะ แอะแอะ โอ้โห กระโดดสูงแค่ไหนถามใจเธอดู อื้อหือ แอะแอะ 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 โอ๊ยกัด อื้อหือ ทำไมถึงได้ดื้ออย่างนี้ ไม่ไหวแล้วค่ะ เอ๊ะวันนี้เป็นไงแทะยังปวกเลย โอ้ย โอ้ย อืม <laughs> เอ้า ไปไหนอ่ะ <laughs> ไปไหนอ่ะ อ๋อ อยู่นี่ อ๋อ อย่ากัดนะ อย่ากัดนะ อืม อืม นั่น นอนทับก็ไม่รู้เรื่อง โอ้ย ตาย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  ตายกัน พอดีกัน เออ <laughs> ไปแล้วค่ะทุกคน ขอซ่อมแซมของเล่นแมวหน่อย ดูอาปาก โอ้ย ไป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  ดูตาเปิดพัดลม เป่ารวยเลยเนาะ